แปด เอฟ จี Super ครับ เอ่อ New Item from Futaba ครับ เห็นได้ชัดเลย สิบสี่ Channel ครับ แปด เอฟ จี เดิมจะทำงานได้อยู่ แปด Channel บวก สอง Channel Digital นะครับ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรครับ คู่มือใหม่ครับ Receive ใหม่ครับ หกสองศูนย์ เอส บี เป็น Serial Bus High Volt นะครับ ตอนนี้ไม่ Serial Bus ไม่ได้แล้ว สายคล้องคอครับ เป็นสายคล้องคอเส้นเล็กที่ดีไซน์มาเฉพาะ แปด เอฟ จี นะฮะ เพราะว่าสายคล้องคอเส้นใหญ่จะบังนาฬิกาที่ตัวหน้าจอนะครับ แบตเตอรี่ wall charge เหมือนเดิมครับ ตัววิทยุไม่ได้มีอะไรแตกต่างจาก แปด เอฟ จี เดิมเลยนะฮะ มีแต่เพียงคำว่า Super ขึ้นมาอยู่ข้างใต้คำว่า ที แปด เอฟ จี นะฮะ ฟังก์ชันต่างๆ เปลี่ยนไปนิดหน่อยโดยที่ใช้ interface เดิมครับ มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ อยากรู้ว่าเป็นฟังก์ชันอะไร ต้องลองครับ แปด เอฟ จี พร้อมจำหน่ายแล้วที่ RC Bannok Hobby Shop ครับ